สวัสดี แฟนๆและ เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ คลิปนี้นะครับ มาถ่ายทำบรรยากาศแห่งท้องทุ่งนา ช่วงฤดูนาปี ใกล้จะท้ายๆนะครับ วันนี้วันที่หก เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอาทิตย์นะครับ เรื่องของฟ้าฝนชลประทานนะครับ ตั้งแต่มิถุนามาจนถึงเดี๋ยวนี้นะครับ ฝนเกือบจะตกทุกวัน เกือบทุกวันนะครับ เกือบจะตกทุกวัน น่าจะเว้นนิดๆ หนักบ้าง ไม่หนักบ้าง แรงบ้าง ไม่แรงบ้างนะครับ ที่หนักๆก็มีอย่างที่ท่านได้ชม ตามที่ท่านได้เห็นได้ชมตามสื่อสารต่างๆนะครับ ของกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งแจ้งตลอดนะครับในช่วงนี้ หลายๆพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะท้องทุ่งนาที่เป็นที่ลุ่ม ก็อาจจะมีน้ำท่วมขังบ้างนะครับ ที่ดอนที่โคกก็พอว่ากัน แต่ถ้าเป็นที่ลุ่มที่นาอย่างนี้นะครับเนี่ย <laughs> น้ำท่วม ส่วนหนึ่งก็ทำให้ข้าวในนาปีปีนี้นะครับ เสียหาย อย่างที่ท่านเห็นนะครับ เป็นเห็น ท่านเห็นน้ำนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นแหว่งๆ ข้าวเขียวเป็นจุดๆ เป็นหย่อมๆวันนี้ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ท่านผู้ชม ที่ถ่ายทำอยู่ในขณะนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆนะครับ ใกล้จะเที่ยงแล้ว เมื่อคืนนี้นะครับ เกือบทั้งคืน แรงบ้างไม่แรงบ้าง มาจนถึงตอนเช้า และก็มาถึงประมาณ สิบโมงกว่าๆนี่นะครับ เพิ่งหยุดไป ในบริเวณนี้นะครับ บริเวณตำบลหางโฮง อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ท่านผู้ชม ในขณะที่ถ่ายทำคลิปให้ท่านผู้ชม รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับก็มี สายฝน เปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะลงมาแล้วส่วนหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่ายังไม่แรง นะครับ นี่แหละครับบรรยากาศท้องฟ้า ครึ้มตลอดเวลานะครับ ตรงไหนที่ครึ้มหนักๆมืดๆหน่อยตรงนั้นก็จะมี สายฝน พร่างพรายลงมา ตรงไหนที่ข้าวอุดมสมบูรณ์ดี ทุ่งนาราบเรียบนะครับ ข้าวงอกงามเจริญดีก็ยินดีกับพี่น้อง ประชาชนชาวไร่ชาวนาชาวสวนของพวกเรา พี่น้องเกษตรกรนะครับ แต่ตรงไหนที่เรียกว่าโอ้ย เนี่ยเสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้ส่วนหนึ่งก็สูบน้ำนะครับ เนื่องจากน้ำเยอะ นาลุ่มก็เป็นอย่างนี้แหละท่านผู้ชมต้องเตรียมสถานการณ์ไว้ตลอดเวลา โดยเฉพาะ เครื่องสูบน้ำ การลัดเลาะการดูแล เอาใจใส่ในการดูไร่ดูนาของตัวเองเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถ้าหากว่าท่านชอบในการเป็นเกษตรกร ผู้ที่เอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดินปลูกข้าว นะครับ ปลูกข้าวอย่างเดียว สมัยก่อนนะครับ มีครั้งเดียว แต่เดี๋ยวนี้มีสองครั้ง นะครับนาปีและนาปลัง ถ้านาปีผ่านไปนาปลังก็จะเริ่มมานะครับไม่หยุดไม่หย่อนกัน ชาวไร่ชาวนาเราต้องขยันหมั่นเพียร มากขึ้นกว่าเดิม และจะต้องพิถีพิถันเอาใจใส่คลุกคลีนะครับ ในการดูแล ไร่นาของท่าน นี่คือสิ่งสำคัญถ้าหากว่าท่านอยากได้ผลผลิต ตามความพึงพอใจของเรา แต่ถ้าท่าน มีที่นาและทำนาอย่างเดียวนะครับ อาศัย เทวดาดูแล <laughs> อย่างนี้ก็วุ่นแหละครับ อย่างนี้ก็จะทำให้ ท่านมีปัญหาแน่นอน เป้าหมายความหวังของท่านที่ตั้งหวังผลไว้นะครับอาจจะไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ติดตามดูแล ไร่นาของเรา นะครับ ในช่วงแรกๆ ช่วงกลางๆและช่วงปลายๆเป็นระยะระยะระยะนะครับโดยเฉพาะช่วงที่ เรียกว่า หน้าฝนที่เป็นฤดูฝนที่หนาแน่น ต้องมาดูนะครับตามหัวไร่ปลายนา ตามคูนาตามคันแทนาของเราเป็นยังไง นะครับ นี่คือสิ่งสำคัญ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชม แฟนๆนะครับ โดยเฉพาะ พี่น้องเกษตรกรผู้ที่ เอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดินชาวไร่ชาวนาเรานะครับ ถือว่าเป็น ผู้ที่สำคัญที่ทำให้เรา นะครับ มีข้าว คุณภาพดีๆรับประทานนะครับ โคกหนองนาหลายๆท่านที่ทำ ก็สบายนะครับ ที่ปลูกไม้ป่า ที่ปลูกไม้ผลไม้ป่าต่างๆในโคกหนองนาของเรา ความอุดมสมบูรณ์ของน้ำสบายนะครับ บางที่ ทำอยู่ที่ลุ่มๆเกินไปก็บางทีก็อาจจะมีน้ำท่วมขังบ้างนะครับ อ่า แต่ว่า ถ้าฝนฟ้า ไม่ตกติดต่อกันอย่างว่าก็จะทำให้แห้งลงภายใน สามวันถึง ห้าวันถึงหนึ่งอาทิตย์นะครับ ว่าอย่างนั้น แต่ช่วงนี้ฝนนะครับตกเกือบทุกวันท่านผู้ชม เกือบทุกวัน ในเขต ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกนั่นนะครับ ถ้าท่านดู ข่าวคราวท่านฟังท่านดู ตามสื่อสาร นะครับ การรายงานผลของ ของการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาและ ศูนย์การรายงาน ข่าว เรื่องของ พยากรณ์อากาศต่างๆ ท่านจะเห็นว่า หมดลูกนี้ก็มาลูกใหม่หมดลูกใหม่ <laughs> มาลูกนี้ นะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงฤดูของมันนะครับ ประเทศไทยเรานี่โอ้โห สมัยก่อนนะต้อง แม้จะมีต้นน้ำลำธารเยอะนะครับ บางที่ก็แห้งแล้งบางที่ก็อุดมสมบูรณ์นะครับสมัยก่อนเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะ มีความอุดมสมบูรณ์ นะครับมากยิ่งขึ้น เนื่องจากมีเทคโนโลยีในการบำรุงภูมิศาสตร์บำรุงภูมิประเทศ โดยเฉพาะการมี ห้วยหนองคลองบึงการมีชลประทาน การมีเขื่อนน้อยเขื่อนใหญ่เขื่อนเล็กตามจังหวัดต่างๆทั่วทุกภาคของประเทศไทย นะครับการทำให้น้ำมีอยู่ตลอดเวลาก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรเรานะครับ แต่ว่า เมื่อมีแหล่งชลประทานอย่างดีแล้วนะครับ เรื่องของ การปลูกป่า เรื่องของ แม่น้ำสายต่างๆนะครับ โดยเฉพาะการปลูกป่านะครับ หลายๆจังหวัดหลายๆท่านที่ชอบความเป็นสีเขียวรักโลก ก็จะช่วยกันปลูกป่ากัน นะครับทำให้ บรรยากาศหรือว่าภูมิอากาศชุ่มชื้นนะครับ ทำให้เกิดฤดูกาล ฝนตกอย่างดีเลย อ่า เพราะฉะนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกร แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับ ตกมาก <laughs> ก็ไม่ดีตกน้อยก็ไม่ดี เอาพอดีพอดีกันแล้วกันท่านผู้ชม ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไม่มีส่วนเดียวต้องมีสองส่วน ขึ้นไป ต้องมีสองส่วนขึ้นไปตลอดเวลานะครับมันถึงจะ สมดุล มีแรงไม่แรง มีหนักไม่หนัก <laughs> มีดีมีชั่ว คิดว่าท่านผู้ชมนะครับ ทุกๆท่าน ที่รับชมอยู่ในขณะนี้ คงสบายอกสบายกายสบายตาสบายใจ นะครับในการรับชมบรรยากาศ ท้องทุ่งนา ของพี่น้องเกษตรกรทั่วๆไปที่เราได้เห็นกันอยู่ในขณะนี้ นะครับก็ แสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ที่ข้าวเขียวชอุ่ม น้ำไม่ท่วมดูแล ไร่นาของท่านอย่างดี นะครับ เอาใจใส่ แต่ท่านไหนที่ <laughs> ฟังข่าวฟังข่าวดูแล้วนะครับโอ้ ยังไม่ค่อยมาดูแลก็ต้องรีบมาดูแลแหละครับท่านผู้ชม <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจช่วยกัน กดไลค์นะครับ กดไลค์อย่างเดียวก็ยังดีใจนะครับ <laughs> เอาแค่กดไลค์นี่ก็ภูมิใจแล้วท่านผู้ชม อืม ให้ท่านผู้ชมได้ชม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจากลากันเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ